อยากได้รถ เอส ยู วี อีกหนึ่งคันที่ดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมันนะคะ หญิงก็นำเสนอเป็นคันนี้เลย คันนี้เนี่ยเป็น Isuzu นะคะ Mu-X เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี รุ่น Top Ultimate คันนี้มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะ ตัวรถเนี่ยต้องบอกเลยว่าสีขาวเป็นสียอดนิยมเลย แล้วก็สีสวยรอบคันนะคะ หน้ากระจังตัวใหม่หมดแล้วนะ ล้ออัลลอยของเราเนี่ยก็เป็นสเปคเดิมจากศูนย์ แล้วก็คันนี้นะคะได้เปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วด้วยเช่นกัน ตัวรถสีสวยรอบคัน คิ้วกันศาสตร์ก็มาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง ภายในคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่าหรูหราใช่ย่อยนะคะ กับเบาะสีน้ำตาล Coolmax แบบนี้เลยนะ ตัวเบาะนี้ช่วยในเรื่องของการสะท้อนความร้อนด้วยเช่นกัน ออปชั่นมาให้ครบหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Navigator นะคะ แล้วก็แอร์อัตโนมัติ ออปชั่นมาแบบว่าคอนโซลคอนโซลนี่คือภายในสวยมากๆ แล้วก็ใหม่มากๆ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ รวมถึงคันนี้มีกล้องบันทึกการเดินทางมาให้แล้วด้วย พวงมาลัยก็ไม่มีริ้วรอยเช่นกัน มี cruise control มีพวงมาลัย multifunction มาให้ครบหมดแล้ว รถใช้น้อยไมล์แท้แค่ แปดหมื่น โลเท่านั้น แล้วก็อีกหนึ่งอย่างจุดไฮไลท์รถบ้านต้องมีเอกสารครบคันแบบนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้หรือ book service มาให้แบบเป็นปึ้งแบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูตอนหลังกันว่าตอนหลังสภาพเป็นยังไงกันบ้าง หูตอนหลังคันนี้ก็ใหม่ไม่แพ้กันเลยนะคะเบาะไม่มีริ้วรอยเลย แล้วก็ที่ชาร์จแบตอะไรก็คือมีมาให้ครบคันเลย ฝ้าเพดานหลังคาไม่มีริ้วรอยด้วยเช่นกัน คันนี้ได้ผ้ายางเข้ารูปมาให้แล้วด้วยนะคะ เป็นผ้ายางเข้ารูปลาย หกดี สีเข้ากับเบาะกันไปเลย ภายในสวยมากๆ ตอนหลังมีดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะ ไฟท้ายโฉบเฉี่ยว แล้วก็มาพร้อมด้วยสปอยเลอร์หลังมาแบบนี้เลย คันนี้มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยเช่นกันนะ MU-X โฉมนี้มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายให้เรามากยิ่งขึ้น ดูสิเบาะแถวที่สามแทบไม่ผ่านการใช้งาน ตอนหลังมีผ้ายางคลุมมาให้หมดเลยนะคะ คันนี้นอกจากรถสวยสภาพดี รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้ให้นะ วันนี้จัดให้ในราคาพิเศษเพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีสามารถจะเต็มฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่แค่โดยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆเท่านั้น คันนี้ต้องบอกเลยว่าควรค่าแก่การใช้งานและเป็นเจ้าของมากๆเลยค่ะ ดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมัน ทักมาเลย